เห็นไหมมองไม่ค่อยเห็นนะแดดมันส่องมายืนรอรถไฟ จะไปเที่ยวหาเพื่อน ครั้งแรกของการขึ้นรถไฟที่เมืองนอก รู้สึกตื่นเต้น รถไฟก็เหมือนกันแหละเหมือนหัวลำโพงบ้านเรานั่นเอง อันนี้คนละภาษาเท่านั้นเอง อยู่รอรถไฟรถไฟยังไม่มา รถไฟมาเที่ยง 25เวลาของสวีเดน เมือง อันนี้เมืองเวสเตอรอสมาขึ้นรถไฟที่นี่ หายดูรอบๆ แล้วค่ะถ่ายดูเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวรถไฟก็จะมาแล้วเดี๋ยวถ่ายดูในรถไฟอีกถ่ายอ้วนมาส่ง มีลูกสาวสองคนตามมาส่งด้วย <laughs> ไม่ได้ไปด้วยกันตามมาส่งเฉยๆ เดี๋ยวไปเที่ยวหลั่นหลาสักพักหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะให้ดูนะคะ วิถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆถ้ามีโอกาสและเวลา บ๊ายบาย